ในจุดนี้นะคะทุกคน ในจุดนี้เนี่ยเราจะเรียกว่าแบบแบนเนอร์ของ YouTube นะคะ มันจะมีมุมมองทั้งหมด สี่ มุมมองด้วยกันค่ะ สี่ มุมมองด้วยกันนะคะ ในเรื่องของในเรื่องของอขนาดมุมมองนะคะ เราจะเห็นพื้นที่ตรงกลาง พื้นที่ตรงกลางนะคะ ตรงกลางจอตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ มันจะมีสอง layer ด้วยกันก็คือว่า layer แรกนะคะ ที่มันเป็นแถบสีดำดำดำเข้มนะคะ มันจะเป็นมุมมองของเวลาโทรศัพท์มามาดูช่องของคุณนะคะ โทรศัพท์มาดูช่องของคุณเนี่ยเขาจะเห็นมุมมองตรงนั้น ฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่าใครทำปก YouTube นะคะ แล้วไอตัวส่วนที่มันเป็นสีดำๆอะค่ะ มันมันเป็นรูปภาพที่เราไม่ได้กำหนด ให้มันมาอยู่ในสัดส่วนตรงเนี้ย เวลาเอาโทรศัพท์ดูจะดูไม่เห็นนะคะ ฉะนั้นแล้ว สี่ มุมมองแรกนะคะ สี่ มุมมองในการที่ทำแบนเนอร์ อย่างแรกที่คุณจะต้องรู้เลยคือขนาดของกรอบตัวนี้นะคะ ใครที่ตกแต่งรูปภาพเป็นเนี่ยจะสามารถทำได้ว่าเวลาที่เราจะแต่งภาพให้มันมีมุมมองตั้งประมาณแบบสี่ สี่ สี่แบบในภาพเดียวกันเนี่ยมีจะต้องทำยังไงนะคะ ในจุดแรกนะคะ จุดที่หนึ่งคือจุดมือถือจะเป็นจุดสีดำสุดนะคะ จุดมือถือคือจุดสีดำสุดนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเอารูปภาพอะไรก็ตาม เอาไปใส่เฉพาะในช่องนั้นๆ เวลาดูช่อง YouTube จากมือถือก็จะเห็นแค่สัดส่วนตรงนี้เท่านั้นค่ะ เพราะถ้าวางเต็มเฟรม วางเต็มรูปภาพเลย มันจะไม่เห็น มันจะไม่เห็นนะคะ เพราะว่ามุมมองโทรศัพท์ก็คือมุมมองโทรศัพท์ ส่วนอันถัดไปคือมุมมองของแท็บเล็ตค่ะ แท็บเล็ตก็คือจะเป็นขีดออกมานิดนึงคือกว้างกว่าโทรศัพท์ กว้างกว่าโทรศัพท์นะคะ อันที่สองคือแท็บเล็ต เวลาแต่งภาพขึ้นไป เวลาโทรศัพท์เห็นจะเห็นแค่สีดำ เวลาแท็บเล็ตมองก็จะมองเพิ่มได้มากขึ้นนะคะ มองเพิ่มขึ้นได้มากขึ้นตรงนี้ ตรงตรงในส่วนที่มันขยายออกมานิดนึงนะคะ นิดนึงนะ อันนี้คือแท็บเล็ต จุดที่หนึ่งคือโทรศัพท์ จุดที่สองคือแท็บเล็ตนะคะ จุดที่สามค่ะ จุดที่สามคือไอ้ตรงแนวนี้แหละ แนวนี้เลย แล้วก็ก็คือตั้งแต่ต้นยันขอบตรงนี้นะคะ แต่มันจะอยู่แค่นี้นะ แค่นี้ แค่สัดส่วนตรงนี้นะคะ แค่สัดส่วนตรงนี้เท่านั้นนะคะ แล้วเป็นแนวยาว เป็นแนวยาวนะคะ ทีนี้เป็นแนวยาวตัวนี้มันคืออะไรรู้ไหมเป็นแนวยาวตัวนี้คือเดสก์ท็อปบนเอ่อคอมพิวเตอร์นะคะ คอมพิวเตอร์นะ ตรงเดสก์ท็อปตรงคอมพิวเตอร์นะ ตรงนี้นะคะ ที่มันเป็นแนวยาวนะคะ แนวยาวแล้วก็อยู่ตรงนี้นะคะ ตั้งแต่นี้ถึงนี้ โอเคไหมตรงนี้ถึงตรงนี้เท่านั้นนะคะ ส่วนขนาดที่มันอยู่เต็มเลยอะค่ะ อยู่เต็มอยู่เต็มองค์ประกอบเลย มันคือดูจากทีวีค่ะ ทีวีนะคะ มุมมองสี่มุมมองนี้ เวลาคุณแต่งภาพปก YouTube ขึ้นไป ปกช่องนะคะ ปกแบนเนอร์หมายถึงปกช่อง ปกช่องนะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ปกคลิป ปกคลิปก็อีกแบบหนึ่งปกช่องก็อีกแบบหนึ่งนะคะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยต้องดูให้ถูกต้องนะคะว่าเราอะตกแต่งขึ้นไปอะเป็นปกอะไรนะ อันนี้คือปกช่องนะคะ ปกช่องนะ